ของฝากดีต่อใจ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ดาราที่มีความน่ารักให้แฟนคลับได้เห็นอยู่เสมอสำหรับคู่นางเอกสาวณิชาณัฐณิชาหวานใจคนสวยของพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคิน ที่ก่อนหน้านี้สาวณิชาได้เดินทางไปอังกฤษ ซึ่งก็ทำเอาหนุ่มโตโน่คิดถึงไม่น้อยเลย และล่าสุดวันที่รอคอยก็มาถึงเมื่อสาวณิชาได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่งานนี้เธอก็ไม่พลาดที่จะนำของฝากมาให้หนุ่มโตโน่แบบจัดเต็ม ที่ทำเอาหนุ่มโตโน่สุดปลื้มยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว เพราะสาวณิชาจัดเต็มของฝากมาให้เต็มกระเป๋าเลยทีเดียว โดยเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ของฝากจากลอนดอน ที่เด็ดท้ายคลิป ฝากเรื่องว่ายน้ำด้วยนะ ขอบคุณนะครับ